สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะวันนี้มาเจอกันวัน พฤหัสบดีนะคะ วันพฤหัสบดีสีส้ม วันนี้ครูมีปริศนาคำทายจะมาถามนักเรียนนะคะถ้านักเรียนตอบได้ตอบได้เลยนะคะ มาเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง อะไรเอ่ยเฉลยไว้ดูดน้ำได้ชื่นใจจริง อะไรคะ เอ๊ะไม่ได้ยินเสียงใครเลย อ๋อมีเสียงแว่วๆมาแล้วค่ะ ดูดน้ำได้ชื่นใจจริงอะไรคะ หลอดค่ะ ต่อไปค่ะข้อที่สองนะคะ อะไรเอ่ยแหล่งหากินถิ่นของแม่ค้า ใครตอบได้คะ ขอเสียงหน่อยค่ะ ได้ยินแล้วค่ะ ตลาดค่ะ ข้อที่สาม อะไรเอ่ยผลไม้เป็นพวงมีสีม่วงสีเขียว อะไรคะเป็นพวงด้วย มีสองสีค่ะสีม่วงกับสีเขียว สองพยางค์ค่ะ เฉลยแล้วนะคะ อันนี้สีม่วงค่ะ องุ่น อะไรเอ่ยเป็นคำราชาศัพท์ใช้กับการบวชนะคะเป็นคำราชาศัพท์ค่ะ นะคะใช้กับการบวช มีสองพยางค์เหมือนกันค่ะ ผนวดค่ะ ข้อต่อไปนะคะ อะไรเอ่ยกลุ่มควันสีขาวหน้าหนาวมีมาก ลอยอยู่บนฟ้าค่ะ มีพยางค์เดียวนะคะ อะไรคะ หมอกค่ะ นี่นะคะ หมอกสีขาวๆ อะไรเอ่ยดุร้ายกว่าใคร เป็นปลาใหญ่อยู่ในทะเล ตัวใหญ่น่ากลัว ตัวอะไรคะ ปลาด้วยกันยังกลัวเลยค่ะ ฉลามเล็กค่ะ อะไรเอ่ยยิ่งตัดยิ่งยาวค่ะ ไม่ใช่ตัดแล้วสั้นนะคะยิ่งตัดก็ยิ่งยาว ถนนค่ะ อะไรเอ่ยเป็นเพื่อนที่ดีมีความซื่อสัตย์เสียงดังฟังชัดหัดไว้เฝ้าบ้าน น่ารักมาก แทบจะมีกันทุกบ้านเลยนะคะ ใครไม่มี ก็เหงาแย่เลยนะคะ อะไรคะ นี่ค่ะ หมา ถ้าจะพูดภาษาให้สุภาพก็คือ สุนัขค่ะ ต่อไปนะคะ อะไรเอ่ยผิดศีลข้อสองศีลข้อสองว่ายังไงคะจำได้ไหม ต้องหมองมัวพาตัวเข้าคุกนะคะผิดศีลข้อสองต้องหมองมัวพาตัวเข้าคุก สองพยางค์ค่ะ เสียงแว่วๆมาแล้วค่ะ อะไรคะ งูค่ะ ข้อสุดท้าย อะไรเอ่ย เป็นตาข่ายคล้ายถุงใช้ช้อนกุ้งช้อนปลา คล้ายถุงนะคะคล้ายถุงกาแฟรู้จักถุงกาแฟไหม นี่ค่ะ อะไรคะ สวิงค่ะ หมดคำถามหมดแล้วนะคะ นักเรียนมาดูคำตอบที่คุณครูติดไว้ให้ที่ ที่บอร์ดเนี่ยค่ะ นะคะ อย่างคำว่าขนมถนนมีกี่พยางค์คะ สองพยางค์ หลอด มีหนึ่งพยางค์เพราะฉะนั้นคำตอบจากคำปริศนาคำทายเนี่ย ที่คุณครูติดไว้เนี่ย ถ้าคุณครูจะให้นักเรียนออกมาจำแนก นักเรียนจะใช้เกณฑ์อะไรในการจำแนกคะ เออ เด็กหญิงเครือวัน ช่วยจำแนกหน่อยค่ะ
ค่ะ ดูก็จาก
แบ่งส่วนเลยค่ะ
แบ่งส่วนเลยใช่ไหมคะ
นะคะคนละแถบเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูเด็กหญิงเครือวันนะคะ นักเรียนรู้จักไหม รู้จักเด็กหญิงเครือวันไหมคะ
ฝั่งนี้อยู่ด้วยกันค่ะ
อืม
แล้วก็ฝั่งนี้อยู่ด้วยกันค่ะ ถูกไหมคะ
อ่าเด็กหญิงเครือ วันใช้เกณฑ์อะไรคะจำแนก
อ๋อ
ภาพเหล่านี้ออกเป็นสองส่วน
หนูเอา
ส่วนแรก
หนูดูพยางค์ค่ะ
เป็นคำหนึ่งพยางค์
แล้วก็อันนี้สองพยางค์ค่ะ
ส่วนที่สอง เป็นคำสองพยางค์ถูกต้องไหมคะอ่ะปรบมือให้เครือวันหน่อยค่ะเก่งมากเห็นไหมคะวันนี้เครือวันเรียนเก่งด้วยค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือ การใช้เกณฑ์ แยกคำอ่านคืออันนี้เป็นคำพยางค์เดียวนี่เป็นคำสองพยางค์แตกต่างกันยังไง เอ๊ะคำพยางค์เดียวเนี่ย มีหอนำหมดเลยนะคะหอนำรอหอนำมอหอนำมอ นะคะส่วนคำพวกนี้เป็นคำสองพยางค์ นักเรียนรู้ไหมคะคุณครูจะสอนเรื่องอะไร เรื่องอะไรคะ ได้ยินเสียงแว่วๆมาแล้วค่ะ
อักษรนำค่ะ
อักษรนำค่ะวันนี้คุณครูจะสอนเรื่องอักษรนำ อันนี้คือลักษณะของอักษรนำและการอ่าน นะคะเพราะฉะนั้นอักษรนำนะคะ มีลักษณะดังนี้มีพยัญชนะต้น สองตัว ประสมสระเดียวกันและตัวสะกดเดียวกัน นะคะอันนี้คือลักษณะของอักษรนำแบบที่สองข้อที่สองลักษณะของอักษรนำก็คือ หนึ่ง อ่านออกเสียงพยางค์เดียว อ่านออกเสียงพยางค์เดียวคือคำที่มีหอนำหอนำอะไรคะหอนำอักษรต่ำเดี่ยวค่ะจำได้ไหมต่ำเดี่ยวเป็นยังไง งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกนี่คือต่ำเดี่ยว ต้องหอนำนะอ่านออกเสียงพยางค์เดียวเช่น หงุดหนึ่งพยางค์หงิดหนึ่งพยางค์เอามารวมกันก็เป็นหงุดหงิด ต่อไปข้อที่สามลักษณะของอักษรนำ ออกเสียงสองพยางค์ ออกเสียงสองพยางค์ก็คือคำที่มีอักษรสูงกับอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว สูงกับกลางนะคะ นำอักษรต่ำเดี่ยวฟังคุณครูให้ดีอ่ะเดี๋ยวมันมา เอาใหม่นะคะ ลักษณะของอักษรนำนะคะ ถ้าออกเสียงพยางค์เดียวเมื่อกี้นี้บอกไปแล้ว หอนำ อักษรต่ำเดียว นะคะ หอนำ หอนำงอหอนำยอหอนำนอหอนำยอหอนำนอหอนำรอหอนำวอ หอนำมอหอนำ รอค่ะรอจุฬานี่ ไม่ได้ใช้นะคะ นะคะออกเสียงพยางค์เดียว แต่ถ้าออกเสียงสองพยางค์ ก็คืออักษรสูงกับอักษรกลาง นำ อักษรต่ำเดี่ยวค่ะ อักษรสูงอักษรกลาง นำอักษรต่ำเดี่ยว จะออกเสียง สองพยางค์ แต่ถ้าเป็นพยางค์เดียวจะต้องเป็นคำที่มี หอนำนะคะเช่นเมื่อกี้นี้ หมอบ นะคะ หมา หลอด พวกนี้หอนำหอนำอักษรต่ำเดียวนะคะแล้วก็ออกเสียงพยางค์เดียว มีอีกสี่คำก็คือ อนำยอค่ะ ยาอยู่อย่างยานะคะ อันนี้คือลักษณะของอักษรนำ จำได้ไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาทำ แบบฝึกหัดมาเล่นเกมนะคะ อ่ะก่อนจะเล่นเกมนะคะคุณครูมีตัวอย่างขอนำ อักษร ต่ำเดียวก่อน นะคะ อันนี้เป็นหอพยัญชนะตัวหน้า ส่วนตัวที่สองเป็นอักษรต่ำเดี่ยวงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกนะคะ คำที่มีหอนำงอเช่นเงา หมุด หงานนะคะ หอนำยอก็จะมีย่าหญิงใหญ่ หอนำนอน้ำหนอนหนู หอนำยอหยี อันนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย
เหย้า
ยาวเก่งมากค่ะเหยียบ หอนำรอ รู้รีเหรียญ หอนำวอหวีหวานแหวก หอนำมอหมอหมู หมี แล้วก็ หอนำลอ ลอ เหลา หลุม เห็นไหมคะ ถ้าเป็นพยัญชนะ ตัวหน้าเป็น หอหีบนำอักษรต่ำเดี่ยวออกเสียงพยางค์เดียว แล้วก็อนำยอจะอยู่อย่างอย่างก็ออกเสียงพยางค์เดียว เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันก่อนนะคะ เพื่อ นักเรียนจะได้ ความรู้เพิ่มเติมแล้วก็นำไปใช้นะคะทำการบ้านของคุณครู
เด็กหญิงธนกรโม่
นะคะ ดู แผ่นชาร์ตของคุณครู การที่เราจะรู้ว่าคำไหนเป็น อักษร นำหรือไม่ใช่อักษรนำก็อย่างที่คุณครูบอกแล้วนะคะ ถ้าออกเสียงพยางค์เดียวคือคำที่ มีหอนำอักษรต่ำเดียว แต่ถ้า ออกเสียงสองพยางค์ก็คือคำที่มีอักษรสูงกับอักษรกลางนำอักษรต่ำเดียว อักษรนำนี่ไม่ต้องเอาอักษรต่ำคู่มาเกี่ยวเลยนะคะไม่มีอักษรต่ำคู่เลยนะคะ มาดูคำแรกค่ะคณิต สมัคร อ่าน แหวน ใครรู้บ้างคะ คำไหนเป็นอักษรนำ
เด็กหญิงธนกรตอบ
เด็กหญิง
เด็กหญิงธนกร
เด็กหญิงอะไรดี เลือกมาคนซิเด็กหญิงเครือวัน
เด็กหญิงธนกรตอบค่ะ
เด็กหญิงธนกรค่ะเชิญเลยค่ะ เอาแถวแรกเลยแถวแรก คณิตสมัครอ่านแหวนคำไหนเป็นอักษรนำคะ
แหวนค่ะ
แหวนทำไมถึงบอกว่าแหวนเป็นอักษรนำคะ
เพราะหอนำค่ะ
หอนำตัวอะไรคะ
หอนำวอค่ะ
หอนำวอเก่งมากค่ะปรบมือให้ธนกรหน่อยนะคะ
เก่งเก่งเก่ง
นอกจากแหวนแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
หนูตอบค่ะสมัครค่ะ
อ้าวเด็กหญิงคือสมัคร ทำไมถึงบอกว่าสมัครคะ
เพราะพยางค์ที่สองออกเสียงหอนำมอค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะนะคะ คราวนี้เรามาดูคำอื่น ถ้านักเรียนไม่รู้จริงๆเรามีวิธีการค่ะแจกลูกคำหรือเขียนคำอ่านคณิต สมัคร อ่าน อ่านนี่มีพยัญชนะต้นตัวเดียวไม่ใช่อยู่แล้วค่ะ อักษรนำจะต้องมีพยัญชนะต้นสองตัว มาดูคำว่าคณิตกับสมัคร สออาสะหอมอะกอมะ หอนำมอค่ะ แสดงว่าคำว่าสมัครเนี่ยเป็นอักษรนำนะคะเพราะฉะนั้น แถวเนี้ยมีอักษรนำสองคำต่อไปดูแถวที่สองค่ะ หรือ ฉลาม อวด หาย ธนกรคะ
หรือค่ะ
หรือทำไมถึงหรือล่ะ
เพราะว่าเป็นหอหีบนำรอเรือค่ะ
เก่งมากค่ะหอหีบนำรอเรือ
เด็กหญิงธนกรได้แต่คำหอนำทั้งนั้นเลยค่ะ
ใช่ กระวันค่ะมีอีกไหมคะ
มีค่ะฉลามค่ะ
คำไหนคะ ฉลาม
เคอวันเก่งค่ะ
ออกเสียงสองพยางค์พยางค์ที่สองจะต้องออกเสียงเหมือนมีอะไรนำคะ
หอนำรอค่ะ
เอาลองลองมาเขียนดูสิคะฉลาม สออะ ชะ หอลอ อา มอหลาม อันนี้เป็นชนะต้นตัวเดียวออวดออวด ไม่ใช่ค่ะ หออายอหายมีพยัญชนะต้นตัวเดียวไม่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นแถวที่สองนี่มี อักษรนำสองคำมาดูแถวที่สามค่ะ สว่างมหา อยากหนู ธนกร
สว่างค่ะ
สว่างอ่ะได้และสองพยางค์ธนกรเก่งมากค่ะ อันนี้ค่ะ ใช่ไหมลูก
มหาไม่ใช่ค่ะ
ทำไมถึงไม่ใช่นี่ก็มอนี่ก็หอไงคะ
มันมัน มันไม่ใช่ออกเสียงหอนำค่ะ
หอหีบไม่ไม่ไม่มาอยู่ข้างหน้าอันนี้หอหีบไปอยู่ข้างหลัง
ใช่ค่ะ
เกือบถูกนะคะเอาเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะคะ มหาค่ะไม่ใช่ค่ะนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นอักษร ต่ำนำอักษรสูงไม่มีนะคะอ่าอักษรนำไม่มีอักษรต่ำนำอักษรสูงมีแต่อักษรสูงกับอักษรกลางนำอักษรต่ำเดียวถูกต้องค่ะต่อไป กระวันแล้วกันค่ะ
หนูค่ะ
หนู เพราะว่าหอนำอักษรต่ำเดียว
หอนำนอค่ะ
นะคะออกเสียงหนึ่งพยางค์ หมดยังคะ
ยังค่ะ
คำไหนลูก
คำว่าอยากค่ะ
คำว่าอยากเพราะว่าอนำยอออกเสียงพยางค์เดียวมีอยู่สี่คำค่ะอย่าอยู่อย่างอยากถูกต้องค่ะนะคะ แถวนี้มีอักษรนำสามคำต่อไปแถวสุดท้ายตรา สนิท อายตลาด อย่า
สนิทค่ะ
สนิท ตราไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
แล้วตราเป็นคำชนิดใดคะ
คำควบกล้ำค่ะ
คำควบกล้ำแท้หรือไม่แท้คะ
แท้ค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะปรบมือให้หน่อยค่ะเก่งมากตอรอนะคะเป็นคำควบกล้ำแท้ เราเรียนเมื่อวานนี้จำได้ไหมคะ
จำได้ค่ะ
จำได้ไหมคะ สนิท ลองมาเขียนดูสิ สนิท มีหอนำค่ะถูกต้องค่ะสนิท ต่อไปค่ะต่อไปนะคะ คำว่าอายค่ะ ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เพราะว่ามีพยัญชนะชนะต้นเพียง
ตัวเดียว
ตัวเดียว ผสมกับสระอาตัวสะกดคือแม่เกยนะคะไม่ใช่อักษรนำตลาดใช่ไหมคะตลาด
ใช่ค่ะ
ตลาดมาดูซิคะว่าตลาดเป็นอักษรนำไหม
ให้ให้ให้ธนกรไปเขียนข้างล่างไป ธนกรก็จะเป็นว่าตลาด
ตลาด พยางค์หลังจะต้องออกเสียงเหมือนมีหอนำ สะ สนิท พยางค์ที่หนึ่งออกเสียง สระอะกึ่งเสียงกึ่งเสียงออกยังไง เอาเต็มเสียงก่อนไหมคะอะ ดูปากคุณนารีนะอะอย่างนี้เขาเรียกว่าเต็มเสียงกึ่งเสียงอะ อะ อะอย่างนี้เขาเรียกว่ากึ่งเสียงนะคะสนิท พยางค์แรกออกเสียงเหมือนมีสระอะ พยางค์ที่สองเนี่ยออกเสียงเหมือนมีหอหีบอย่างนี้เรียกว่าอักษรนำเช่นคำว่าเมื่อกี้คุณครูเขียนข้างบนอาจจะมองไม่เห็น สมัคร ฉลาม นะคะ สว่าง นะคะเห็นไหมคะ พยางค์ที่สองเนี่ยออกเสียงหอหีบทุกคำเลยค่ะ อย่างนี้เขาเรียกว่าอักษรนำ นะคะ มีใครมีใครไม่เข้าใจบ้างลูกนะคะ เดี๋ยว เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดทั้งหมดสิบสองข้อทำในสมุดนะคะทีนี้การเขียนแบบฝึกหัดในสมุด เวลาเขียนวันที่ นักเรียนต้องกระจายนะคะวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด มิถุนายนเว้นช่องด้วยค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันนี้อยู่ปลายเลยค่ะนะ อยู่ปลายทางปลายแถวสมุดเลย อย่าไปเขียนติดกันเป็นกระจุก ส่วนครั้งที่ต้องใช้เลขไทยค่ะนะไม่ใช้เลขอาราบิกเลยนะคะ ภาษาไทยเราจะไม่ใช้เลขอาราบิก ครั้งที่ขีดเส้นใต้ แล้วก็เขียนคำสั่ง เขียนคำสั่งของคุณครูเนี่ยก็ขีดเส้นใต้ทุกครั้ง เมื่อทำงานเสร็จ สิบสอง ข้อแล้วให้นักเรียนขีดเส้นใต้เลยค่ะ แล้วเราไปทำแบบฝึกหัดกันยังคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน หลังจากดูคุณครูสอนแล้ว ทำได้ไหมคะ ต่อไปนี้ก็เป็นหน้าที่ของนักเรียนแล้วนะ จะต้องทำแบบฝึกหัดส่งคุณครู เรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ อ่ะ อ่านคำสั่งก่อนลูก เขียนเครื่องหมายถูกหลังคำที่เป็นอักษรนำ ข้อหนึ่ง กบฏค่ะ ข้อสอง ผลิ ข้อสาม อร่อย คุณครูสอนให้นักเรียนดูแล้วว่า เราจะรู้ได้อย่างไรว่าคำไหนเป็นอักษรนำ แจกลูกคำหรือเขียนคำอ่านก็ได้ค่ะ เช่นคำว่ากบฏ กออากะ บอโอดอบท พริ ออกเสียงควบกันแสดงว่าเป็นอักษรควบ อร่อย ออะอะ หอรออยร่อยไม่เอก ร่อย อ่านว่าอร่อย คำว่าอร่อยพยางค์หลังออกเสียงเหมือนมีหอหีบนำ เพราะฉะนั้นคำว่าอร่อยเป็นอักษรนำค่ะ เราก็ใส่เครื่องหมายถูกนะคะ นักเรียนทำแบบนี้ทุกข้อนะคะ ลองมาดูข้อที่สองค่ะ สมอง ถนอม ธนู ข้อที่สองเนี่ย มีอักษรนำสองคำนะคะ คุณครูบอกไว้ก่อน ดูดีๆค่ะ ข้อที่สาม เฉลย เฉลย ปลอด ข้อสี่ค่ะ อยาก เหลว ปรอด ข้อห้าค่ะ หน เหว อย่าง ข้อหกค่ะ สโหน ลอก อาย อย่าลืมนะคะ บางข้อจะมีอักษรนำหนึ่งคำ บางข้อจะมีสองคำ คุณครูไม่บอกนะ ข้อไหนนักเรียนต้องหัดทำเอง แล้วก็ดูคลิปที่คุณครูสอนให้ดูนะคะ ต่อไปนะคะ เขียนอักษรนำจากคำอ่านนะคะ ก็จะเป็นข้อที่เจ็ด ทะเลถลาย เดี๋ยวคุณครูอ่านให้ฟังอีกครั้งนึงนะคะ ทะเลถลาย เขียนอย่างไร ทะเลถลาย เขียนแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่แปดค่ะ สม่ำเสมอ สว่างไสว สนิทสนม ขนาน เฉลียว เขียนให้ถูกนะคะ ถ้า ไม่เข้าใจตรงไหน ให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่คุณครูสอนนะคะ วันนี้ ขอแค่นี้ก่อนนะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ